เขี้ยวหมูเป็นเครื่องรางให้ผลทางอำนาจ และป้องกันสัตว์อันตรายจากเขี้ยวงาของสัตว์ร้าย โดยพระอาจารย์ท่านจะนำเขี้ยวหมูมาแกะสลักเป็นรูปเสือ หรือลงอักขระขอมหัวใจพระมนต์ต่างๆ รอบเขี้ยวตามปกติ เขี้ยวหมูทั่วไปมีลักษณะกลวงเป็นโพรงภายใน แต่สำหรับเขี้ยวหมูแกะรูปเสือ จะเป็นเขี้ยวหมูตันทั้งชิ้น ว่ากันว่าธรรมชาติของหมูป่า มักจะอยู่รวมกันเป็นฝูง เวลาออกหากิน มักจะมีจ่าฝูงหรือพญาหมูป่าเป็นประธานของฝูง โดยพญาหมูป่าจะไม่ค่อยปรากฏกายให้เห็นบ่อยนัก เนื่องจากมันมักจะอาศัยอยู่ภายในถ้ำลึก และมีนางหมูป่าซ้ายขวาเป็นผู้หาอาหารให้แก่พญาหมูป่า ดุจนางสนมกำนัลผู้ปรณียบัตรรับใช้ พญาหมูป่าจะปรากฏตัวออกนอกถ้ำแต่เฉพาะในเวลากลางคืน พร้อมกับแวดล้อมไปด้วยบริวาร ซึ่งพญาหมูป่านี่เองจะเป็นหมูที่มีเขี้ยวตันต่างกับหมูบริวารทั้งหลาย ซึ่งจะเรียกกันว่า หมูโทน ผู้คนจึงเชื่อกันว่า เขี้ยวหมูตันจะเต็มไปด้วยแรงอาถรรพ์ มีอิทธิฤทธิ์ทางการให้อำนาจ ดุจพญาหมูป่าผู้ยิ่งใหญ่ เขี้ยวหมูตันแกะสลักเป็นรูปเสือ ที่นับได้ว่าเป็นเครื่องรางของขลังอันมีชื่อเสียงนั้นได้แก่ เขี้ยวหมูตันของหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งพระประแดงได้เขียนเล่าไว้ในพิมพ์ไทยปลายสัปดาห์ ฉบับที่ 28 ไว้ตอนหนึ่งว่า ที่สำคัญที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดของหลวงพ่อได้แก่เขี้ยวเสือแกะ เขี้ยวเสือแกะของหลวงพ่อจะต้องแกะจากเขี้ยวเสือกลวง หรือเขี้ยวหมูตัน อันถือว่าเป็นของแปลกประหลาดสำหรับสัตว์ทั้งสองนี้ ท่านเอาทั้งด้านโคนเขี้ยวแกะสลักเป็นรูปหน้าเสือแล้วลงเลขยันต์ตามตัวเสือนั้น ต่อมาชะรอยเขี้ยวเสือกลวงจะหาได้ยาก จึงเอาเขี้ยวเสือตันบ้าง เขี้ยวสัตว์อื่นๆบ้าง หรือแม้แต่กระทั่งใช้งาช้างมาแกะขึ้น เมื่อแกะสลักเรียบร้อยแล้ว ท่านจะนำไปทำพิธีปลุกเสกจนเป็นที่ใช้ได้แน่นอน ก่อนจะนำมาให้แก่ผู้ใดท่านมักจะทำการปลุกเสกซ้ำต่อหน้าผู้รับผู้นั้น ให้ได้เห็นอภินิหารและเลื่อมใสในเครื่องรางนั้นยิ่งขึ้น โดยการใส่ลงไปในบาตรน้ำมนต์แล้วปลุกเสกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เสือแกะที่นอนสงบนิ่งอยู่ก้นบาตรน้ำมนต์ เมื่อถูกปลุกเสกสำทับเข้าครั้งแรกจะค่อยๆเคลื่อนไหวทีละเล็กทีละน้อย จนน้ำในบาตรสั่นเป็นระลอกจนเห็นได้ชัด เสร็จแล้วเสือนั้นจะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำทั้งที่น้ำหนักของเสือหนักกว่าน้ำหนักของน้ำในปริมาณเท่ากัน จากนั้นเสือจะวิ่งวนอยู่ในน้ำแล้วจะกระโดดออกจากบาตรมาตรงหน้าผู้รับเลยทีเดียว หรือหากคราวใดปลุกเสือพร้อมกันหลายตัว เสือเหล่านี้จะฟัดกันอยู่ในบาตรลอกกันอีรุงตุงนางไปหมด ครั้งหนึ่งหลวงพ่อปาเสือที่ปลุกเสกแล้วหายเข้าไปในพงหญ้า พวกลูกศิษย์ลูกหาพากันหาให้กลุ้มไปหมด แต่ไม่มีใครพบเลยแม้แต่สักตัวเดียว จนเหล่าลูกศิษย์ต่างนึกว่าหายสาบสูญไปแน่แล้ว แต่หลวงพ่อกลับใช้ให้ลูกศิษย์ซื้อเนื้อสดมาชิ้นหนึ่ง แล้วนำไปแขวนเข้าที่ชายคากุฏินั่นเอง พอลูกศิษย์ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ก็แลเห็นเสือที่ถูกขว้างทิ้งเมื่อวานนี้ มารุมเกาะกินก้อนเนื้อครบถ้วนจำนวน มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่มีตัวตนอยู่ในขณะนี้ ต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน อานุภาพของเสือแกะหลวงพ่อปานนี้ มีอเนกประการ ทั้งเกี่ยวกับการทนุถนอมรักษาของผู้ที่เป็นเจ้าของเสือแกะนั้นด้วย คือผู้ใดประพฤติตนไม่สมควร เสือแกะอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปาน จะต้องมีอันเป็นหายไป พระประแดงได้เล่าไว้ถึงเรื่องนี้อีกตอนหนึ่งว่า เสือแกะของหลวงพ่อนี้ ว่ากันว่า ถ้าผู้ใดไม่มีบุญหรือไม่เคารพยำเกรง ท่านมักจะให้เกิดเหตุเพศร้ายเพราะเสือหายไปดื้อๆขณะที่ในวัยหนุ่มของพระประแดงนั้น เคยได้เสือของหลวงพ่อติดตัวไว้องค์หนึ่ง แต่ก็ไม่สนใจใยดีอะไรมากนัก เชื่อมั่นอยู่อย่างเดียวจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วว่า เขี้ยวหมาหรือเขี้ยวสัตว์ร้ายอื่นๆไม่มีโอกาสฝังลงในผิวหนังของผู้เขียนเลย แต่ผู้ที่เคยใช้เสือมาก่อนยืนยันว่า ป้องกันได้แม้แต่คมหอกคมดาบ ไปจนถึงลูกปืน ซึ่งเป็นเรื่องเล่าลือกันอย่างจริงจัง คืนหนึ่งพระประแดงทำเสือตัวนี้หล่นลงบนถนนซีเมนต์ในกรุงเทพนี่เอง จึงพยายามเอาไฟฉายหาอย่างละเอียดละออแต่ก็ไม่พบ เมื่อนำเรื่องนี้ไปถามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ตอบว่า เสือของพ่อไม่อยู่กับคนสกปรกหรอก พ่อเรียกกลับคืนมาแล้ว พระประแดงจึงขอคืนพร้อมกับให้คำมั่นสัญญาว่า จะประพฤติตนให้ดีงามต่อไป หลวงพ่อจึงหยิบเสือออกมาให้ดู ซึ่งเขาก็จำได้อย่างแน่นอน เพราะเสือตัวนั้นมีตำหนิรอยบิ่นต่างจากของผู้อื่น แต่หลวงพ่อก็ยังไม่ได้ให้เดี๋ยวนั้น แล้วบอกว่า ถ้าแกทำตัวดีแล้ว เสือตัวนี้จะกลับไปหาแกเอง จากนั้นพระประแดงจึงได้พยายามทำตัวดีตลอดมา จนลืมเรื่องเสือเสียสนิท จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ไปเดินดูพระที่ท้องสนามหลวง ทำให้ได้เห็นเด็กที่กำลังถือเสือหลวงพ่อปานอยู่ ด้วยความสนใจ เขาก็ขอดูและแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่า เสือตัวนั้นคือเสือที่เคยเป็นของเขามาก่อนนั่นเอง จากนั้นก็ตกลงซื้อขายกันในราคา 25 บาท โดยเมื่อไถ่ถามเด็กว่าไปได้เสือตัวนั้นมาจากไหน เด็กก็บอกว่าเก็บได้ที่ริมถนนหน้าบ้านของพระประแดง ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ห่างจากที่เคยหล่นหายไปในครั้งแรก ประมาณ 50 เมตร